ประโยคภาษาอังกฤษที่หลายคนใช้ผิดบ่อยค่ะ วันนี้ครูณิชา Academy จะเอาอันที่ถูกมาฝากนะคะคำแรกนะคะ ถ้าเราจะถามว่า คุณเห็นไหมว่าโทรศัพท์ฉันอยู่ไหน คุณรู้ไหมว่าโทรศัพท์ฉันอยู่ไหนนะคะ คุณรู้ไหมว่าโทรศัพท์อยู่ไหน นี่คือคำถามซ้อนคำถามนะคะ หลายคนจะพูดว่า Do you know where is my phone นะคะ แต่จริงๆแล้วให้พูดว่า Do you know where my phone is? Do you know where my phone is นะคะ จะต้องถ้ามี do you know แล้วนะคะ where my phone is นะคะ จะต้องเป็นประธานและกริยานะ ไม่ใช่กริยาก่อนประธานนะคะ ตามนี้นะ Do you know where my phone is? Do you know where my phone is? Hello? Do you know where my phone is? Oh อยู่นี่เอง <laughs> และอันที่สองนะคะ ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าใครแต่งงานกับใครนะคะ หลายคนที่ใช้ผิดนะ หลายคนจะบอกว่า She's married with Robert นะคะ เขาแต่งงานกับโรเบิร์ตใช่ไหม She is married with Robert แต่จริงๆแล้วนะคะ ประโยคที่ถูกต้องคือ She's married to Robert. She's married to Robert นะคะ Married to นะคะ Married to, is married to นะคะ แต่งงานกับใคร และประโยคที่ 3 นะคะ ลองดูถ้าเกิดบอกว่าพยายามอย่าร้องไห้นะ หลายคนนะคะจะพูดผิดว่า Try to not cry. Try to not cry แต่ที่ถูกต้องนะคะก็คือ Try not to cry. Try not to cry นะคะ พยายามอย่าร้องไห้นะนะคะ ถ้าเกิดว่าพยายามอย่าทำอะไรให้พูดว่า Try not to แล้วก็ตามด้วยคำกริยานะคะ Try not to ตามด้วยคำกริยาค่ะ พยายามอย่าทำอะไรนะคะ Try not to laugh นะ พยายามอย่าหัวเราะนะ Try not to lie พยายามอย่าโกหกนะ อะไรแบบนี้นะคะ Try not to แล้วก็ตามด้วยคำกริยาค่ะ และประโยคที่ 4 นะคะ ที่หลายคนชอบพูดผิดบ่อยก็คือ อาจจะบอกว่าฉันชอบไอติมมากเลยนะ ฉันชอบไอศครีมมาก หลายคนจะชอบพูดว่า I like very much ice cream. I like very much ice cream แต่ที่ถูกต้องนะคะคือ I like ice cream very much. I like ice cream very much นะคะ สังเกตว่าแต่ละประโยคนะครูแค่สลับนิดเดียวนะคะ ก็จะเป็นประโยคที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งนะเราอาจจะแปลตรงตัวเกินไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเรียงคำตามที่ครูเอามาสอนนะคะ อย่าลืมเอาไปฝึกกันนะคะ 4 ประโยคนี้รับรองว่าคุณพูดได้แน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปดีแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด favorite ไว้ด้วยนะคะ ในช่องครูณิชา Academy ไม่ว่าจะเป็น TikTok, IG, YouTube ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า ครูจะนำเอาความรู้ดีๆ คลิปดีๆ มาส่งถึงหน้าจอคุณเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ This is ครูณิชา Academy. Stay happy and healthy. Bye.